สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลบเจ็ดนะคะ อากาศดีมากนะคะ มีแดดนะ <laughs> มีหมาเห่า อากาศดีนะคะ ตอนนี้ ลบเจ็ดองศานะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงห้าสิบนาทีนะคะ ในสวีเดนก็ อารมณ์อยากเดินเล่นนะคะ มีคนเดินข้างหลังนะคะ ไปแล้ว เมื่อกี้น้องหมาเห่า ก็วันนี้นะคะ วันที่สิบห้านะคะ มกรานะคะ นี่เนินนะคะ เดินลงนะ ดีนะไม่ลื่นอ้า เป็นน้ำเป็นหิมะแบบนี้นะคะ ต้องเดินต้องระวังนะคะ นี่เลยเราก็จะไป ทำงานกันนะคะ วันนี้อยากเดิน ชมหิมะนิดนึงนะคะ เมื่อคืนหิมะลงนิดหน่อยนะคะ ก็อากาศ จะประมาณนี้ ลบ เจ็ดนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้หิมะก็จะตกอีกนะคะ เราก็จะเดินเลาะ ทางลัดนะคะ ก็ใช้เวลาเดินไปทำงานจากบ้านนะคะ ประมาณ สิบ สิบห้านาทีไม่เกินนะคะ ถ้าเราเดินเร็วก็จะถึงบ้าน จมูกเริ่มแดง ก็วันนี้ก็ใส่หูฟังนะคะ ใส่ซาวเบลนะคะ สีชมพูนะคะ กันหนาวหูได้ด้วยนะคะ วันนี้งดใส่ หมวกนะคะ เพราะว่า หูฟังไอโฟนนะคะ แบตหมดนะคะ เลยต้องใช้แบบนี้แทน โอเคค่ะ บ๊ายบาย